โยมถามพระนี่บ่ถามบางสี่ดอก
เอาโยมถามพระบ่ถามจังสี่สิถามว่าจังได
โอ้เห็นหน้าในโยมถามเลย
ว่า
อาจารย์ได้โตใด อืม
โอ้ได้ตัวใด
โยมจะ เมียน
โอ้เข้าท่าได้ล่ะเนาะ
โอ้ยอันนี้ผมเว้าเรื่องจริงนี่บ่ได้เว้าเรื่องเท็จ
เว้าเรื่องจริงเกิดขึ้นจริงๆเกิด
เกิดขึ้นจริงๆเกิดขึ้นคักๆแม่ออกนี่ก็เสียเสียหลวงพี่พ่อครู่
เกิดขึ้นคักๆ ไว้เสียพระตัวบ่เสียพระสิเสียหมาตัวใดเพิ่นว่า
โอ้ก็เสียพระนั่นล่ะ
ครับ
มือวังมือวันก่อนที่ผ่านมาเนี่ยวันที่หนึ่ง
ครับผม
ไปเบื้องโลดบ้านโคกลาม
ครับ
โอ้เขาซากันทั้งตำบลตลอด
เขาซากัน
เมียน
ซากันว่าจังใดกันนะ
โอ้กับวันที่หนึ่งเขาซาเรื่องหยังล่ะ
เรื่องเลขทนเนี่ย
นั่นแล้ว
เขาซาว่าจังไหน
ซากันซะแล้ว โอ้ยเขาก็ซาว่าบ้านโคกลามได้เลขดีพากันไปเบื้องเด้อว่าสั่นว่า
ได้น้ำผู้ใด
ได้น้ำต้นตะเคียน
เต้
แม่น
หมันบ่
ผู้หมานกับหมานนั่นแล้ว
ผู้บ่หมันเด้
ผู้บ่หมานกับบ่ถือ
ผู้บ่หมันกับบ่ตึก
ครับ
อืม
ก็สิเว้าจังซั่นนี่มันเหตุการณ์จริงเกิดกับผมนี่ล่ะ
เหตุการณ์จริงไม่ได้อิงนิยาย
ครับ
มันเกิดขึ้นตอนที่ก้อนเลขสิออก
ก่อนเรียกสิออกหลายฝ่าลาปีมาแล้วอันโยมถามพระจังสิ
เมื่อนั่นไปหยังครับบัด
มื้อนั่นไปปฏิบัติธรรมอยู่พูนอยู่ไกลเติบอยู่ดอกแต่ว่าบ้านใดสิบ่ขอออกสื่อ
ครับผม
ก่อนงานสิไปปฏิบัติธรรมเนี่ยผมกลับไปบิณฑบาต
ไปบิณฑบาตในบ้าน
เอ้ก่อนสิไปบิณฑบาตมื้อนั้นมันก็เป็นมื้อดี
ครับผม
มื้อนั้นก็วันที่หนึ่งนี่ล่ะวันที่สิบหกนี่ล่ะจำบ่ได้
ครับ
มันเป็นมื้อเลขออกเสด็จหลวงพี่พระครู
เฮ็ดจังไดบัด
โอ้ยย่ำมื้อเช้าก็เอามีเนียนน้อยน้อยเจ้าขึ้นละครั้งตีละครั้งบิณฑบาตเด้อเฮ้ามื้อนี้เลยว่าจังซี่
อืม
ครับขึ้นละครั้งตีขึ้นหอละครั้งตีละครั้งบิณฑบาตหลวงพี่พระครู
ครับ ครับ
ปรากฏว่าวัดนั่นก็มาหลายหลาย
โอ้มามาหลายครับ
ครับ
เพราะว่าอีหยังอีหยังก็ไปตะวัด
แม่นบ่
แต่หมาน้อยก็ไปวัด
บ้านโนนงิ้วมีบ่
บายเป็นหยังสิบ่มีมือหนึ่งพอหนึ่งระหว่าง
ว่าจังได
ขับรถซาเล้งพ่วงหมาออกไปวัดเห็นพระเน้นเทศกวดตาดอยู่นั่นซะแล้ว
ครับ ครับผม
เอ้ยผมก็ถามตัวบ่แม่นคนบ้านผมแหม
ครับ
ยาย
เฮ้ย
มาหยัง
ต้องว่าจังไดล่ะ
โอ้ยมันฮ้อนพะนะ
อืม
อยู่ในบ้านมันฮ้อนมันเอาออกมาเล่นนี่ดอกว่ารูป ฮือเสียขึ้นรูปขี้โพรวยรวยย่างอ้อมลั่นถ้ำ
ครับ
พระเน้นก็เฮ็ดงานไป
ครับ
เฮ็ดงอกงอกแงกๆไปพระท่านพ่อข้าวเว้ย
ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ซาเล้งออกไปหมาหังบ่เอาไปนำ
เอาหมามาจะใส่บัดนี้
เออ หมาก็มานำเล่านั่นแหล้ว
โอ้
บ่เอาหมาไปนำหมาแล้วนำก้นตีหมาพร้อมไหม
ครับ
บัดใดแท้เอาหมามาปล่อยหามึงเอ้ยตัวพระ
โอ้ยเอาหมามาปล่อยวัด
คันว่าลูกหลานขี้ขันมึงไปบวชอยู่วัดพุ่นปะวะ
เออ
เอาแสดงว่าพวกอยู่วัดมีแต่พวกขี้ขันตีไดบุ พระข้อหักเกาไปถิ่มวัด
ครับ ครับ
เออแนวบ่ดีไปเต็มไต่ต้นโพนั่นเพิ่นเอาไปถิ่ม
ครับ
นั่นแนวใดบ่ดี
เออ
บาดนี่หมาก็เอาไปปล่อยตะวัดมันก็หลายทันตัว
เป็นจังใด
เออหาลังวัดเพิ่นก็เขียนป้ายติดไว้
ว่า
หมาแมวอยู่อยู่วัดเยอะแล้ว
ครับ
วัดยังขาดอิฐและปูนพร้อมกับทรายที่จะก่อสร้างทำไมไม่เอามาทิ้งบ้าง
ครับ โอ้
<laughs> เออ
โอ
นี่แหละครั้บหมาเอาไปถิ่มตั้งแต่วัด
ครับ ครับ
จังว่าหมาวัดอาจารย์ไปบิณฑบาตนี่ก็คือกัน
โอ้ แต่ว่าคันเว้าเรื่องหมาไปถิ่มวัดนี่มันก็มีประโยชน์อยู่
ประโยชน์มองจังไดหนอ
ประโยชน์บ่อนตีละครั้งนี่แล้ว
โอ้ยอย่าว่ามีประโยชน์เถอะ
เอามีประโยชน์อีหลีหลวงพี่พระครู
มองพระนั่งเนียนนั่งมันขึ้นไปนอนเกียกไว้ก้มกราบลงตึ๊บบัดหนึ่ง
โอ้ย อันนั้นไม่
<laughs> อ่ะมันมีประโยชน์มองใด
บ่อนประโยชน์มันอยู่บ่อนตีละครั้งนี่ล่ะ
เอาใส่มันไปตีละครั้งสันติมา
ใส่บ่แม่นใส่ไปตีละครั้งอ่ะ
เฮ็ดจังไหน
เวลาตีละครั้งนี่มันนี่หอนได้เด้
มันหอนว่าจังไหน
เดี๋ยว วัดจังหวัดบ้านสาคุณพระกยานี่
ครับ
ติดติดบ้านเด้
ครับ
บัดบ้านโคกรามนี่กับบ้านกับวันนี่ก็ติดกัน
ติดกัน
บัดนี้หมาวัดกับหมาบ้านนี่ มันก็ได้ยินเสียงมันก็หอนตอบกัน
แม่นบ่
เวลาตีละครั้งย่างมื้อเช้านี่หมาบ้านผมนี่หอนโลด
แมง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 
เนี่ย หมาบ้านไหนก็หอนแต่ว่าหมาบ้านผมนี่หอนบ่คือหมู่
ว่าจังไหน
เพราะตีเป้งแหละแม่นบ่
แมงซะอย่าว่าเป่งเถอะ
เออเม่งนั่นล่ะ
ละข้างบ้านไหนมาสีดังกี่ไร่แต่เป่งวะนี่แม่
<laughs>
<laughs> มาขอซื้อเนี่ยเป็นอย่างจะไปโยนถิ่มลงแม่น้ำซี่วะ
เอาลองตีละครั้งมือมันหอนจังสิ
แมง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 
มันหอนตอบเลยพร้อมเราไปว่าซั่นหมาบ้านผม้
โอ หมา
เนี่ยบ่อนมันดีบ่อนนี่ล่ะ
หมามันห้องไปหมาอยู่ในวัดห้องไปวะ
พร้อมเราไปว่าซั่น
พวกในบ้านหอนตัวว่างได้บัดนี้
พร้อมแล้วว่าซั่นอืม
ไม่คือตัวละเนาะ
ไหวตัวทั้งข้างห้องว่าพร้อมเนี่ยทั้งข้างกันได้ยินก็ห้องตอบอีกเด้
ว่าจังได
ปล่อยมาโลดว่าซั่น
ปล่อยพระกับเน้นไปเวียนบาท
เมียน
บ่ได้แทนหมาปล่อยพระไปนี่
นั่นล่ะบัดนี้ไปบิณฑบาตบ่พ่อหลวงพี่พระครู
ครับหอดได้เวลาไปบิณฑบาตเจ้าภิกขาจารย์โปรดญาติโปรดโยมตามสมณวิสัย
ปวด ครับตามธรรมดาน่ะล่ะบ้านไหนก็บิณฑบาตเบิดมื้อนึง
ครับ
ถ้าไม่เย่นั่นแล้วก็ล่อใส่บาตร
ไม่ใช่นั่นเราซื้อว่าหยัง
บ่บอกซื้อดอก
บอกบ่ได้ติ
บอกว่าได้มื้อนี้เทศออกอากาศ
เอาบอก ติ
ครับ
เอาบอกบ่ได้แล้วมันสิพาดพิงบุคคลที่สาม
อัน เล่าก็ล่อใส่บาตรเนาะ
ครับผม
บัดนี้หมาวัดกับหมาบ้านมาพ้อกันน่ะนะมันก็บ่ถือกัน
เป็นไหน มันบ่ถือกันมันว่าจังใดกัน
โอ้ยมันก็ให้มันก็กัดเขียวมันก็ให้ให้กัน
มันติมันวางใด
มัน มันก็มันก็บ่ว่าจังได๋มันก็กัดกันบัดนี้ไม่ใช่นั่นเราหวังดี
ระวังดีคัก
เราก็ย่านหมานี่มันสิทธิ์ฉีตมไปถือพระ
ครับ
เราก็ด่าหมาตัวบัดเนี่ย
ด่าว่าจังใด
ผมกับบิณฑบาตไปพอดีเนาะ
ด่าว่าจังใดหมา
เฮ้ยซุ่มบ่มีเวียงหายางอ้อมบ้านว่าซั่นว่า
<laughs>
โอ้ย
โอ้ซุ่ม
เลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังมันว่าผู้ใดเนาะไม่ใหญ่นี่ซะดอก
ก็สิว่าพระตอนตัวยางอ้อมบ้าน <laughs> เฮ้ยตัวว่าบักเลี้ยงเหลียงนี่ท่วม
นั่นล่ะ นั่นล่ะ เพราะ บัดนี้บ่แม่นธรรมดาเด้
ครับ
บัดที่เล่าก็เป็นคนศีลคนทาน
ครับ
อันผัวเล่านั่นไปวัดดีดี
นี่
เออแต่ว่าผัวเล่าหังมักเล่นไก่
และมักเล่นไก่
มักเล่นไก่
เราเฮ็ดจังไดบัดนี้ผัวเรา
ผม ผมบ่เห็นผัวเล่าผมก็เลยถามมันพ่ออันไม่ใหญ่อันพ่อใหญ่ไปไสเฮ้ย อึดตายตุ้มบ่มีเวียงนี่อุ้มล้อมบ้านนะว่าซั่นว่า
เออ
เฮ้ยอุ้มแต่ไก่อ้อมบ้านน่ะนะ
อุ้มตะแกอ้อมบ้าน
แม่น
ครับผม
บัดที่นี่ก็สิเว้าเรื่องว่าอัน ถามเนาะอาจารย์ได้ตัวใดไม่เป็นจังซี่
มันเป็นจังได
พูดละไปอยู่ทางพูดละไปไปปฏิบัติธรรม
ครับ
ไปบิณฑบาตในบ้านเขาก็ซาเขาก็ว่ากันเอ้าอาจารย์เอว่าซั่น
อืม
คือเด็กข้าว่าไปเทศบ้านนั่นบ้านนี่น่ะนะบอกเลขโยมน่ะถือกหลายแท้
ครับ
ขันมาบ้านนี่ก็ว่าบอกได้เป็นอย่างห้าได้สารน้ำง่วว่าซั่น
โอ
ค้รับผมก็เลยว่าโอ้ยกับเมออกเมออกก็เลยวางสิเนาะ
เอาลาบงัวมาติดสินบนเจ้าพนักงานผมตัวนี้
นั่นแล้ว ผมก็เลยว่าเมออกซะดอก
ครับ
อาตมาบ่ได้เลขดอกแต่ว่าหังฝันอยู่ก็เลยวางสิ
ห่วย มัน <laughs> สิบ่ปันกันเด้อ
ครับ
บ่ได้เลขแต่หังฝันอยู่
หังฝันอยู่
แม่นฝันไว้เต้นได้ตัวใดน้อยเจ้าค่ะ
ก็เลยฝันว่า อาตมาฝันว่ากบเห็นกบกระโดดลงน้ำ
แม่มันเนี่ยอยากได้ได้คักๆได้อีหลีได้แท้ๆได้อีหลีจังๆกบกระโดดลงน้ำตีเลยล่ะว่าแม่ไง
นี่ตี
เอ้ยตีเลยกบเนาะเก้าเนาะเก้ากบกะเก้า
ครับครับ น่ะ เมน
กระโดดกะเก้า
ครับ
น้ำนอหนูกะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งรวยแท้งวดนี้ <laughs> บัดนี้เราว่าจังสี่บ่
เออ แม่ เราก็ตีตัวนี้แหละหลวงพี่พระครู
เก้าเก้าหนึ่ง
เราก็ตีเก้าเก้าหนึ่งนี่แหล้ว
บัดเราว่าได้เก้าเก้าหนึ่งเลยจังไดฮะนี่
โอ้ยเราก็บอกเจ้าชื่อเด้ออาจารย์เอเพิ่นฝันดีแล้วว่าซั่น
ประกาศอ้อมบ้านเลย
ประกาศอ้อมบ้านเก้าเก้าหนึ่งซุ่มไปใส่บาทน้ำกันซื้อเมิดสุคนเก้าเก้าหนึ่ง
แหม่มันนี่ รวยคักๆรวยแท้ๆ
บ่แม่นจะซุ่มแม่ออกแม่ตนใส่บาทรุ่นผู้เฒ่าจังที่กะใส่หมู่หัวขาวๆกะซื้อคือกัน
ห่วย มันเป็นเทศไหมตัว
นั่นแล้ว
เออ
ผู้เฒ่านี่บ่แม่นธรรมดาซื้อเลขหลวงพี่พระครู
อันเป็นอย่างจังว่าจังสัน
โอ้ยตะกี้นี่เพิ่นซื้อเลขกันรุ่นหกสิบปีนั่งอยู่นี่ตะกี้เพิ่นซื้อบาทคูณบาท
บาทคุณบาทเท่านั้นพอได้รุ่นน้อยใหญ่
แมนแต่ว่าเดี๋ยวนี้หลายก็นั่นครับ
ครับ เอาเดี๋ยวนี้หลายก็นั่นเพิ่นเป็นอย่างเพิ่นขึ้นซื้อหลายแต่
เอาก็มีเงินเดือนเนาะ
โอ้เพิ่นมีเงินเดือน
แมน
ปาดโทมีตะคราชการตัวนี้ไหม
ไว้บ่แม่นราชการ
เป็นอย่าง
เงินเดือนผู้เฒ่า
ที่ เงินเดือนผู้เฒ่าหกสิบปีได้เท่าไหร่
เอ๊ะ หกร้อยบาท
เจ็ดสิบปี
เจ็ดร้อยบาท
แปดสิบปี
แปดร้อยบาท
เก้าสิบปี
หนึ่งพันบาท
ร้อยปี
จักเดียวอันนี้ บ่ฮู้
โอ้
นั่นละซื้อครับบัดนี้
เงินเดือนผู้เฒ่ามีไว้ถ้าเฮ็ดหยังเนี่ย
เงินเดือนผู้เฒ่าเว้าเลยสามอย่างเต็มๆอย่างที่หนึ่งคือทำบุญ
อย่างที่หนึ่ง สอง
ซื้อบักหมาก
สาม
ซื้อเลข
<laughs> แม่นบ่ยาย
ถามเบิง
แม่นจ้าบ่
<coughs> ครับ นั่นแล้ว
เออ
ซื้อเลขงวดนั้นหลวงพี่พระครู่ผมว่าอยากผากห้องตั้งแต่ตีนบ้านฮอดหัวบ้าน
ไม่ใช่อันเนี้ย
ครับ
โอ้รวยแท้ๆเฮา
รวยแท้ๆเจ้าซื้อเอาเด้อเลขสิออกงวดนี้หลวงพี่เอบอกเก้าเก้าหนึ่งซื้อเอาโลดว่าสั่นว่า
ว่ามันคักๆบาดนี้เนี่ย
ซื้อเมิดคุ้มเมิดบ้านเมิดช่องหลวงพี่พระครู่
เงินเดือนมีเท่าไหร่ปลอมใส่เบิดอยากรวย
แมนย้อนว่าอยากรวย
ครับผม
วันที่นี่พอต้องหอดเวลาบ่ายสามโมงกว่าๆสิใกล้สี่โมง
เป็นหยังบัดเนี่ย
พากันนั่งจุ่มกันซะแล้ว
เฮ็ดอีหยังล่ะฮะนี่
ฟังเลข
บะเขาท่าตัวแล้วเนาะ
ไหวมือหนึ่งก็ถือกระดาษน้อย
มือสองเด้
มือสองก็เปิดวิทยุฟังเลข
เตรียมตัว
เตรียมตัวสิถือกแต่ต้นบัดนี้
ใกล้ฮอดแล้วบ่ายสามแล้ว
ครับผม
เป็นจังไดต่อครับ
พ่อหอดเวลามันสิออกนี่โคศกก็สิประกาศเลย
ประกาศว่า
งวดประจำวันที่สิบหกกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ เลขที่ออกมันสิมีดนตรีขึ้นก่อนได้เคยฟังบ่
ว่าจังได
ดนตรีมันสิว่าเด็ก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 ว่าซั่นดนตรีเลขอะนะ
โอ้ ตะดนตรีก็บ่มันแล้วไหม
นั่นแล้ว
พี่สื่อมัน
เอากระดนตรีมันเนาะ
เอามันว่าแดกแดก
ครับเด็ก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 
แดกกระสร้างกูถือถือแท้งวดนี้เก้าเก้าหนึ่งมันออกตัวไหนบ้าเนี่ย
นั่นล่ะ มัน บัดนี้มันออกมาตอนนั้นเอาแต่ท้ายมันเนาะ
ครับ
ท้ายมันออกมาเลย
ว่า
หนึ่งสองสาม
แม่มันเนี่ย
แอมบัดเนี่ย
มาตกไก่แต่ของเก้าเก้าหนึ่งกับหนึ่งสองสาม
นั่นแล้ว
แล้วว่าจังไดล่ะเนี่ย
แล้วก็บ่ถือกับตัวซื้อเก้าเก้าหนึ่งเนาะ
หากินหัวมึงเอ้ย
นั่นแล้ว
มาโพดมาโพดแต่พระมาตัวให้กูเสียเงินหากินหัวมึงเอ้ยบวชกับบวชดอนซื่อๆว้ายมาโพดมาโพดแท้
อืม
ว่าวางสิบ่
ไว้บ่ว่าจังซั่นหรอก
เตี้ย
เรียกก็ว่าถือซะแตกปลากระป๋องเด้อมื้ออื่นพุ่น
เตี้ย
นั่นแหละ
สมน้ำหนาเนี่ย
เดี๋ยว บัดนี้เป็นจังซี่
ครับ
เราซื้อเลขบ่ถือแล้วก็เครียดให้ผมมาแล้ว
เชียด
โอ้ยคนละบ้านเนาะ
ครับ
ห้องไปแต่ได้บ้านไปฮอดวัดเนาะพี่พระครู่เอา
ห้องไปว่าจังได
โอ้ยเป็นพระเป็นเจ้าก็บอกเลขบ่ถือหาชีตัวโยมหั่นทุกข์ก็ทุกข์มาทุกข์ย้อนเลขอีกว่าซั่นว่า
อืม เออมีเท่าใดกับป้อมใส่เบิด
แม่นผมกวดใบไม้พอดีอยู่หั่น
ครับ
เราก็เลยผมก็เลยว่าเอาเราก็ห้องใส่ผมเนาะผมก็ว่าครับ
ห้องใส่ห้องใส่เลยติ
ห้องใส่
ค้ำแอวบ่
คำเอียวน่ะแล้ว
ไป
ไว้
จ้อนสินมั้งบ่
ไว้บ่ว่าแล้ว บอกเลขก็บอกเลขบ่ถูกว่าซั่นผมก็เลยมาเอายายซะดอก
ครับ เออ
เลขมันออกตัวไหนเจ้าคือว่าข่อยบอกเลขเจ้าบ่ถูก
ครับ
มันก็ออกหนึ่งสองสาม เจ้าซื้อตัวไหนซื้อเก้าเก้าหนึ่งโอ้ยเข่าทางผมเลยบัดทีนี้
เออ มันที่ว่าเข้าทางจังได
เอากับเข่าทางบ้านนั่นตัวเนาะ
เฮ้ยเลข กบกระโดดน้ำไว้ในแม่เก้าเก้าหนึ่งมีเก้าเก้าหนึ่งมันเปตีเป็นแนวอื่นบ่ได้ดอก
ครับ เป็นอย่างมันสีบ่ได้มัน
บ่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 เลขมันออกหนึ่งสองสามผุนเนาะมันคนละเทียบผุนไหม
หนึ่ง กบกระโดดลงลามเมตีหนึ่งสองสามนี่แม่นแล้ว
บ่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 มันตีบ่ได้ดอกจังไหนก็บ่ได้มันก็เก้าเก้าหนึ่งก็เก้านั่นละเก้ากอไก่มันก็เป็นโกเก้านั่นละ
เออ
กระโดดก็เก้านั่นละนอหนูก็น้ำน้ำก็หนึ่ง
อืม
มันจะเป็นหนึ่งสองสามได้จังไหนภาษาหยังพระพี่บ้าบอกเลขก็บ่ถูกบวชก็บวชโดนซื่อๆห้ากินหัวมึงเอ้ยระวัง
เอา นั่นเอา
ระวังสิล่ะ
ถามขึ้นจังหน่อยเนี่ย
ถามมาจังไหน
กบสิกระโดดลงน้ำเนี่ยมันนับจังได
แม่นหยังก่อน
กบสิกระโดดลงน้ำมันนับจังได
ก่อนมันกระโดดอ่ะ
แมน
มันก็ว่า
หนึ่ง
หนึ่งสองสาม
สามตาม
บัว
ผู้ใดเขาพานับเก้าเก้าหนึ่งตามหลวงพี่พระครู
โอ้ยหากินหัวพระเอ้ย
มันก็มีแต่นับหนึ่งสองสามตามโว้ยเขาชิ่งผมเหรอเว้ยมาเจอ
โอ้บัดใดอ่ะ
แม่น
มันเป็นจังสี่ตัวนี่แหม่
แม่น
หนึ่งสองสามตามโอ้ยหามึง
ครับ
ไปตีแนวอื่นได้ยาย
นั่นแหละเราว่าจะได้หูบ่
แล้วว่าจังได
โอ้ยมันก็แม่นความเพิ่นหลาเฮาตีบ่ถือกว่าซั่นว่านั่นแหละ
เออ
อันนี้ก็เว้าสู่ฟังไปสละเว้าสู่พ่อยี่แม่ใหญ่ฟังเคยเป็นประสบการณ์ผ่านมา
ครับ ครับผม
เอ้ก็เว้าสู่ฟังจะได้แล้ว
อันคันเว้าเรื่องเลขสิ
ครับ
สิมีมีก่อนแหล่ให้ฟังจักก่อนฟังบ่
ฟังเดี๋ยวนี้ติ
ฟังบ่
ฟังแล้วค่ะน้อย
ฟังอยู่ติ
ฟังฟังฟัง
ฟังบ่ยาย
ฟัง
ฟังบ่แม่อยู่เตียน
ฟัง
ฟังอยู่ติ
นี่เว้าเรื่องเลขเรื่องหวยเอ้าแหล่เรื่องเลขเรื่องหวยเนี่ยมันเป็นจังไหนคนคือมักแท้
มักกะมักคักแท้ติ
หลวงพ่อมันคงลามยังดังเรียกว่าเรื่องเลขเรื่องหวยนี่
เป็นจังไดครับ
จักเหลียว
บ่ฮู้ดอกเนาะ
<coughs> เมียนบ่ฮู้ดอกครับ
อืมเอาเว้าเรื่องมักคนมักมันบ่มักบ่คือกัน
เอ้า เมียน มักบ่คือกันพลคนนี่มักแหย่เดียนให้เดียนหน้า
แน่
บางคนมักสูบซ่าบางคนมักเหล้า
จังซั่น
นี่มักบ่คือกันเอ้ากันเจ้าหลวงพี่
หาลังคน
ครับ
หาลังคนมักเว้า
คนลางคนมักเว้า
หาลังคนมักคุย
พลคนก็มักหลาย เอ้บัดเหตุงานหลายกับปันเป็นร้อยพุ่นละเป็นจังสั้นเพราะฉะนั้นมันมักบ่คือกันฉะนั้นมักเลขมักหวยขันมักเลขมักหวยตะกี้ฝันดีฝันดีฝันได้เลขกับพากันซื้อ
ติ ครับ
บัดนี้เอานิมนต์อาจารย์พระครูว่าเบิ่งคนมักนี่มันเป็นจังไดคือมักต่างกันมักเลขมักหวยนี่มันเป็นแหล่สู้พ่อยี่แม่ใหญ่พี่น้องฟังเบิ่งดูขาหน่อยบัดนี้
บัดนี้ เป็นตะคือบ่ยาย สู่พระบ้านโคกลำเลยว่าน้องมื้อนี้เนาะ มาไกลกระดอไว้ บอกเลขก็บ่ถูกดอกเด้อ จะเลื่อนพร โยมพี่น้อง กะทองทินดินสยามที่เหลือน้ำมาเมืองพูดบ่สิ้นสุดคนดีตัวธานีคันเอ น เออโยมแม่เอ๋ยในมือนี้ขันเบาเรื่องมักจังสี ผู้จังหนึ่งเพื่อนบ่มักผ้าสีมักผ้าขาวล้วนล้วนส่วนเอวดการ จังว่านอกจากนั้นพันตีเรื่องหน้านาพวกสูบสาตีพวกสูบยาจมว่าเปลืองตองไต พวกสูบยาพันวาสาทำไมวัดไอพร้อมจอยบ่ทันโดนจะต้องมอยพร้อมแห่งจอยตาย ผู้มักหลอกกะว่าเกินมักให้ตีพวกบ่จักกิน ว่าบ่มีว่าเกียรติสิโงงมอมเล่น พวกบ่กินพันตีพวกขี้เหล้าว่าเศร้าเสียเป็นตะนายบ่มีหอดอย่างอายเสียเงินทองกระพองนั้นมีเรื่องได้ด้านเถียง พวกมักเล่นกันพนันพันตีพวกบ่เล่นว่าบ่เสียงลองดู ว่าบ่มีว่าเขตสิได้เสียกระทำแล้วพวกบ่มักกันพนันพันว่า โอ้ยมันสิมีหยังแล้วการพนันเบี้ยบอกโศกก็โศกแต่ละหน่อยได้เสียร้อยตืมพัน พวกมักเล่นกับพัดว่าการได้เสียว่านั้นมันเป็นเรื่องธรรมดาการกีฬาก็ต้องมีชนะและต้องมีทางแพ้ เช่นจังพวกมักนักเทศปุจฉายังตีพระนักเทศแหลว่าคือลำคือลองพวกไข่สิ่งไข่ของตีเจ้านาว่านาแลกระทั่งต่อยตำต่อย พวกชาวนากับพันว่าพ่อข้าใหญ่พ่อข้าน้อยก็ตามจังอย่าไปเอิดศาสตร์ว่าแนวเสียเกินเลือดจะต้องอาศัยเขา สวมผู้เฒ่าพันตีเด็กว่ามันปื้อดื้อกะดื้อโพดให้ไก่ความพ่อแม่สอนเด็กน้อยย้อนตอบบ้านพันว่าแอบมาเทียง เออเด็กน้อยย้อนตอบต้านว่าคนแก่โบราณกะพันว่าบ่ทันกันบ่ทันโยกบ่คองว่าเอาให้ตั้งหาลายหาเลตีกันว่าไผแน่ผู้เป็นพ่อกับพันไปตีแม่ว่าบ่เอาอยากบ้านงานสร้างบ่ขยัน เออคันลูกเว้ายากปากยากว่านั่นตีพอบ่เป็นยาม ตีกันไปนะนะว่าไปบ่เป็นเรื่องคันผู้พอได้ยินกับพันว่าโอ้ย ลูกบ่ดี มันพันมายันหยอตีตายตั้งแต่พอแต่ที่จริงลูกได้แม่มันกระดอยังหาเรื่องใส่แต่กู โอ้ยน้อมนอ ตั้งกะเสียงอดอู้เว้าว่าจากกันพนะไม่ใหญ่ว่าไปไผไปมันตั้งกันดอกเอาหาย นายกติฝูงแหลงว่าลาดสะดอนเป็นตะนายแนวเจ้านายเพื่อนรักษากฎหมายถ้าหากนายเพื่อนบ่ออกตรวจคนว่านายขันบ่เบิ่งแยงกันฝนแรงปันจมดาว่าฝนมา สั่งบ่ตกลงมาเฮ็ดนาตกกลาง ตกลงมานั่นยันโพดบ่จักจุดจักภาคยานเวียนเว้าจมบ่เศร้า เมื่อใดฮ้อนอดเอาพันจมว่านั้นหนาวเลือดูหนาวมาถึงพันจมตายว่านั้นฮ้อน คันผู้เฒ่าอยู่นอนมือใดกะพันว่าเฮ้ยเฮ้ยมือนี่ฝนสิตกแท้บ่ตกแห้งก็ตกคอยเด็กหน่อยอยู่นอนปัดว่าเด็กขี้ข้านกินแล้วแอบนอน เด็กน้อยย้อนตอบต้านพันว่าแอบมาเถียงกับพันว่าหลายสำเนียงหลายภาษาดอกกาคนเฮานอน บ่จากพอบ่จากใดมีตัวใดกะบ่อ้างนั่งหลายหลายว่าปวดก้นบ่นอนล้นว่าปวดแอว คันได้ขี่รถแล้วกะเพิ่นจมวันนะปวดแขนขาปล่อยย่างปันว่าเสียเวลานายมันนั่นไกล เขาไปไว้กับพันว่าเขาทรงฝ่าวคือสิตายเป็นตะนายเขายังสร้างก็ว่าเขาอุ้ยอายบ่ทันบ้านผู้อื่นเขา สมผู้เฒ่าแม่เฒ่าพันตีพวกเคยขานว่าบ่รู้จักกันทำงานทานทานเอาให้เคยทานท่านดูบางเคยแข่งกับพันว่ามนุษย์เอ้ยมนุษย์ขี้เหม็นเขียวเขียนเทวดามาสั่งว่าเขาแต่ข้างเจ้าของบ้าน แต่ละยวง ยนอ เออในตอนนี้โยมพ่อโยมแม่เอ้ยอันนี้จังว่าโลกลุ่มล้วนก็คือดังฉันจาและแม่ใหญ่พวกชาวนาก็อยากมันมันเข้าฝนดีพ่อพานเมื่อสรุปโดยหลักการมนุษย์สาโลกนี้ตนายจีอยู่บ่บางอีกคำทางมนุษย์อ้างอยากรวยลาภก็คือเงินเดินสายเดียวกันเองดอกแข้งเสียงกันเขา เนี่ย อีกกับความคนเบาเงินเบาๆคือเงินเลขเต็กตัวเดียวให้ถึกซ้ำแสนล้านนั่นอันหาจมมือได้กับพันว่าให้กูถึกเบิ่งก้อนหน้าสิใจแม่มันตะพืช อืดแนวใดสิยอมทานอืดแนวใดสิหามาเครื่องกินของแสม สั่งผู้ใดสิไปขายมันตายมือละยีซื้อของเจ็กขันมันห้องว่าสีกูสิให้แปดซ้ำจะนำไว้นั่นคิดไป ถึงยามนอนเพื่อนบอกจุดธูปไต้บูชาพระบูชาคุณเพื่อนนั่งจุดบูชาบือเลขหวยฟันแนม ผียายเสียตายผีตายายเอิ้นมาสูนผียาผีผู้เทวดาเทพเจ้าให้มาเข้าบอกหวย ว่าสาธุเด้อ เด้อขันพวกข้าถือกรวยสิเลี้ยงกล้วยผ้าถาดและข้าวหวานบังสกุลทุ่งหลีกปราสาทเงินสิย่อย นอนหลับไปฝันหาไอ้ฝันลายสิไลตายหาลังเถื่อฝันเห็นสร้างเห็นเสือสิมากันข้ามโพนได้หลงโอหากะมี หางวดวังหนึ่งอันนี้ผีหัวหลอนบวบบีบอกแปดสีจนเป็นโตโพกันไปปันหยังบัดออกมาพันสองหามเนี่ย เสียเงินหลายแทบเป็นบ้าตื่นขึ้นมาโซแต่เลขพิเพกสาบอนได้ฝันพ่อนำทวีฝันเห็นกากางเกคนแก่ชราการพันว่าก่อกกเกยขันไก่กาเป็นเก้าฝันว่าเอาหัวหอยตีนมือแหหันอ่านคำแปลบอกว่าหาหัวหานั้นมักหลายหาลังเถื่อฝันเห็นพระย่างใหญ่ตีเป็นแปดกับศูนย์แปดนั่นแนวนำพระอันว่าศูนย์พอหัวโล น มาโพดแต่ว่าคนตีก็ได้ โอ้ยฝันว่าคนได้ตีขากับคนสูญเต็มที่ขาผู้หญิงพันตีว่าสูญสีตีผู้ใส่กดกานั้นสูญหาพันเล่าตีฝันเห็นบ่วงจังสีฝันเห็นบ่วงกล้วยนอนตีเป็นศูนย์คือกันสีขากล้วยตูหน้าอดสูเอาให้แหงนอนหลายแหงฝันมากอยากเพราะความอยากได้เงินไว้ใส่กระเป๋าตั้งแต่ก่อนผู้เฒ่าเพิ่นว่าขันผู้ใดนอนฝันบ่ดีจังจีสิมีเคราะห์มีลาง ฝันบ่ดีต้องหาทางซอยสะดอจึงให้ได้เช่นจังฝันว่าไฟไหม้เงือนสั้นแขวลอนเคาะแน่นอนพวกเจ้าสมัยนี้บ่หวังเด้สู้มือนี้กันฝันว่าแขวเจ้าของหักจังจีเอามือเดจับมา จางว่าห้าเอ็ดตีกันหนึ่งฟันนิ้วมือหาม นาสิเก็บเอาไว้อาจไพ่ดอกกำหอย่อใส่เบอร์ออกว่าเกียงเป็นเรื่องอย่างจมหาอันความคมเพิ่นกะว่า เทศนาบนบอกเบ้าโลดดอกพูดยังคอยบ่อำอึ้งหนึ่งสองเพิ่นก็ยังได้ว่าสักกะว่าหวยใต้ดินกินยากดอก เจ้าขอบอกทุกท่านอย่าพานหลงโปรดเลิกกันเถิดนาอย่าพะวงอย่าใจลงงดเสียเมื่อรู้ตัว ซื้อแต่เล็กจนโตโอเลขท้ายช่างโชคร้ายโชคอับกลำปวดหัว หยุดเถิดนาเพื่อนมนุษย์หยุดเมามัวผีดูดเลื่อนตนตัวนั่นแหละเบอร์ จำไว้เด้อโยมเจ้าคันจอนเอาเศร้าไว้ก่อนแห้งเตือหนังกระดูกร้อนเหี่ยวหอน นั่นบอนจนนั่นดอกนา สัตว์ทางโยม โอ้ ยน้อมนอ